สวัสดีค่ะ ช่องแมวเนโกะนะคะ เรื่องย่อละครนับแปดใน อี พี ที่ห้าและ อี พี ที่หก ใน อี พี ที่ห้าจะออกอากาศในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ทางช่องสามเวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ ยาหยีเข้ามาในค่ายป้วนเปี้ยนกับทัน เพื่อจะแยกให้ทันออกจากหลินตามคำสั่งของโปรด ทางด้านเต้เต้ได้ขึ้นชกกับพยัคฆ์เล็ก โปรดได้สั่งให้ชนะน็อกในยกที่สาม ในขณะที่เสี่ยก็มาขอให้เต้เต้แพ้น็อกในยกที่สอง ซึ่งเต้เต้ก็ไม่รู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนของโปรดกับของเสี่ย แต่เต้เต้ก็สามารถเอาชนะน็อกได้ในยกที่สาม แต่ก็ต้องวิ่งลงจากเวทีเพื่อหนีตาย หลังจากที่ได้เข็มขัดแชมป์ ยามเย็นได้ขอให้ทันตามไปช่วยเต้เต้ โปรดได้ขับรถตามไปจัดการกับเต้เต้ ทำให้รถเกิดอุบัติเหตุ โปรดก็เลยเจ็บหนัก เต้เต้ก็เลยโดนเสียยิง และได้ตายในอ้อมกอดของทัน ส่วนโปรดนั้นก็เครียดที่ต้องทำกายภาพอีกนาน ในขณะที่ทันเองก็เดินสายขึ้นชกกวาดทุกรางวัล ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้จะเป็น อี พี ที่หก ธงป่วยหนัก วงเดือนจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้กับทันฟังว่า ศักดิ์ นักมวยรุ่นน้องของธงเคยแอบมาบอกว่าในอดีตธงเคยโดนวางยา ทันได้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับครูช้าง และก็หลินพอได้เป็นตัวแทนขึ้นชกกับกำปั้นเหล็ก เกียรติเมืองจันทร์ ยาหยีจึงได้เจอและแลกเบอร์โทรกับยามเย็น ซึ่งบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทของทัน ฟ้าโปรดเดินทางมาดูทันขึ้นชก เพื่อจะมาดักยิงทัน หลังจากได้แชมป์แต่ก็ไม่สำเร็จ รุ่งขึ้น โปรดได้พาปราบมาคุยเรื่องหนี้สินกับเฮียหวัง พร้อมกับยึดบ้านและค่ายกระทิงทองยิมเพื่อหักหนี้ทั้งหมดที่เกิดจากการพนัน ฝันที่จะสร้างค่ายมวยใหม่ของหลินจึงได้ดับสลายลงในทันที ติดตามกันได้นะคะ นับแปด ทางช่องสามใน อี พี ที่ห้าและ อี พี ที่หก ที่ฉายในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน และวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ขอบคุณค่ะ จากช่องแมวเนโกะนะคะ